สบายดีทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวภูเขาควาย พามาชมน้ำแร่ อันนี้คือบ่อน้ำแร่ บ่อน้ำแร่นี้คือผู้ใดเป็นเปี้ยเป็นรอย แล้วก็อันมาอาบมาแช่ อธิษฐานเอา คือตัวตัวตัวนี้เป็นมักหินธาตุแร่ แล้วมีน้ำไหลมาขังไว้ ก็เลยฮ้องว่าบ่อน้ำแร่ ที่เฮ็ดให้คนเป็นเปี้ยเป็นรอยเส้นเอ็นบ่ดีบ่ การเดินบ่สะดวกบ่ แล้วมาแช่ เอาเท้ามาแช่หรือเอาตนโตแช่มาอาบน้ำแช่ แล้วจะเฮ็ดให้หายจากอาการนั้นๆ พามาชมกันเด้อ มันจะมีเป็นอ่างเป็นอ่างเป็นอ่าง ตัวตัวทางเทิงนี้ก็แม่นผู้ชายเนาะ สามารถแช่ได้ แล้วตัวอันลุ่มสุดหั้นแม่นผู้หญิงสามารถแช่ได้เนาะ แต่ว่าเรามานั่งลิ้นได้อยู่ พอเอาตีนจุ่มหน่อยๆหั้นได้อยู่ เลิกได้แต่ละอ่าง หายเจ็บหายปวดหายพยาธิโรคาเนาะ บ่เชื่อเราก็บ่ลบหลู่เนาะ อันนี้คือ เป็นตำนานเนาะ ตำนานของภูเขาควาย มื้อนี้ได้ขึ้นมาใส่บาตรอยู่ อยู่วัดบ้านนาคันทุงก็เลยขึ้นมาหลิ้นภูเขาควาย เพราะว่าลืมมาแล้วก็เลยคิดฮอดเนาะ มาเทื่อใดก็ต้องได้ขึ้นมาหลิ้นภูเขาควายก่อน ตัวนี้เป็นบ่อใหญ่ ถ้าผู้ใดอยากถามว่าเป็นหยังคือถ่ายวิดีโอสั้นแท้นะ อันสิตอบเลยเนาะว่า ความจำโทรศัพท์ของข้าน้อยหั้นมันเหลือน้อยเนาะ ก็เลยได้ถ่ายสั้นๆ แล้วโพสต์ลงแล้วก็ได้ ลึบทิ่มเนาะ ก็เลยบางบางมื้อก็โพสต์ไปสี่ห้าคลิปซี้หั้นนะ เพราะว่าอันความจำโทรศัพท์ของข้าน้อยหั้นมันสั้นเนาะ มันความจำน้อย มันเต็มหั้นนะ ไกลนะ ยาวไปสุดสุดตาเลย ตัวสุดท้ายเพิ่นจะเป็นบ่อนผู้หญิงอาบเนาะ คันสิเว้าน้อยตาบ่เห็นก็เป็นสระอโนดะหั้นแหละ เลิกๆๆ โอ้เลิกแท้แล้ววะ แปลกๆขี้ทรายแล้วก็เป็นกองเป็นพูนอยู่ พามาเบิ่งขี้ทรายกล่องนี้ คือเป็นกล่องจั่งซี้ วิ แปลกแท้ อยู่ในกลางบ่อน้ำ หากขี้ทรายแล้วไปรวมตัวกัน มีแมง มีแมลงอยู่ในนั้นหรือบ่ เดี๋ยวนี้หันภูเขาควายหันใบไม้ร่วงเนาะ มันก็เลยบ่มีบ่อนลี้โฮมเลย แดดร้อนว่าซั่น เอาละเด้อบัดนี้ สิซูมให้เบิ่ง การสุดของบ่อน้ำแร่ อีกยาวไกล โอเค จบคลิป ขอบใจเด้อที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้ถ่ายคลิปเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สาธุ สาธุ